มาค่ะ เราเข้ามาใกล้คุณพี่ผู้ชายที่เราคิดว่าเขาต้องอยากสวยแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ
มาลุ้นกันค่ะว่าเราสองคนคิดถูกไหม
อ่ะ
มาเลยค่ะ
ไปดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะ นั่นเธอ ฉันดูจากสายตาแล้ว
แม่
คุณแม่ฉันเอง
แม่
มาจากช่องสวยฟรีแน่จะแคร์เพื่อ
สวยฟรีแน่จะแคร์เพื่อค่ะ
ถามนิดนึงค่ะ มีอะไรกังวลบ้างไหมคะ ที่แบบว่าถ้าให้เลือกได้หนึ่งอย่างอยากสวยฟรีวันนี้ได้สวยฟรีเลย คือเป็นผู้ชายที่อยากสวยใช่ไหมคะอ่าเจอแล้วค่ะทุกคนสำเร็จ อยากทำอะไรหรือว่ากังวลอะไรไหมคะ
กังวลหน้าใหญ่
อ๋อหน้าใหญ่ไม่เถียงนะอันนี้
อืม
ไม่เถียง
กระเป๋าหนักด้วยไหมคะเอาไม่เกี่ยว
เอาอย่างนี้ค่ะ ไม่เถียงไม่ถามทำตามลูกเดียวเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวดูแลเป็นพิเศษแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ
อ่า
เร่งด่วนไหมคะ ต้องรีบไปงานหรือว่าอยากใช้หน้าไวไหม
ก็ช่วงนี้เพื่อนชวนชวนก็ไม่กล้าไป
โอ้งี้วันนี้มีตัวเด็ดตัวดีนะคะสวยฟรีแน่จัดให้เลยค่ะ เดี๋ยวพาไปทำไฮฟู่เลยดีกว่า
Wow.
แล้วอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านะคะ มาตามดูกันค่ะว่าน่าจะวีขึ้นนะคะ จะเป๊ะขึ้นขนาดไหน
อยากทำเป็นไฮฟู่อะครับ เพราะรู้สึกว่าหน้าใหญ่อะครับ
เรามาดูกันนะคะว่า อี พี นี้หลังทำในช่วงไม่กี่นาทีจะสวยขึ้นขนาดไหน
Wow.
มาแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เป็นไงบ้างคะ
สวย
ไม่ใช่เธอ ฉันถามคุณผู้ชายว่า
อ๋อ ผิดค่ะ
อ่า เป็นยังไงบ้าง ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
มั่นใจขึ้นเยอะเลยครับ
อ๋อแต่
อืม
อ๋อ
เธอถ้าลองจริงให้ให้ผู้ชมมาดูใกล้ๆได้เลยนะคะ ว่าหน้าดู V shape ขึ้น
เป็นยังไงกันบ้าง
ทันทีนะ อันนี้คือหลัง สามสิบ นาที แล้วที่สำคัญเป็นไง ไม่มีแผลไม่แดงด้วย คืองงเหมือนเราเล่นมายากล
ไม่มีรอยเข็ม
ใช่ อันเนี้ยอยาก
ซึ่ง
สวยฟรีแน่ คำนี้ใช้ได้เลยค่ะ นะคะ
สวยปีหน้าจะแคร์เพื่อน
ไม่ต้องแคร์ค่ะ แจกทุกเมื่อ เมื่อไหร่เจอเราสามารถทักทายหรือว่าเข้ามาหาได้เลยนะคะ และ อี พี ต่อไป อยากให้เราไปที่ไหน ช่วยกันคอมเมนต์มานะคะ แล้วติดตามเราเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ
ค่ะ
สวยฟรีแน่ จะแคร์เพื่อ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ